Contender ภาษาอังกฤษคำนี้หมายความว่าอะไร ติดตามได้ในคำในข่าวสัปดาห์นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับคำในข่าวสัปดาห์นี้นะคะ พาดหัวข่าวของ Associated Press ระบุว่า Mank leads Oscar nominations in a year of record diversity หมายความว่าภาพยนตร์เรื่อง Mank นำโด่งเข้าชิงออสการ์ในปีที่มีความหลากหลายเป็นประวัติการณ์ค่ะ คำในข่าวสัปดาห์นี้ค่ะ ขอเสนอคำว่า contender เป็นคำนามนะคะ ซึ่งให้ความหมายว่าผู้ร่วมชิงชัยค่ะ จากประโยคในข่าวนี้ที่ว่า Nominations were spread among a wide variety of contenders หมายความว่าผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัล ต่างกระจายไปให้กับผู้ร่วมชิงชัยที่หลากหลายค่ะ มาต่อกันที่คำว่า challenger เป็นคำนามนะคะ ซึ่งให้ความหมายว่าผู้ท้าชิงค่ะ จะใช้ในกรณีที่มีผู้ต้องการจะโค่นแชมป์นะคะ ขยับมาต่อกันที่คำว่า contend ซึ่งเป็นคำกริยาค่ะ ให้ความหมายว่าแข่งขันเพื่อให้ได้มาค่ะ ไปดูการใช้คำว่า contend ในประโยคกันนะคะ ตัวอย่างเช่น The coach said Jessica should contend for the triathlon championship หมายความว่าโค้ชบอกว่าเจสสิก้าควรเข้าแข่งขันชิงแชมป์ไตรกีฬาดูนะ คำว่า contend ที่เป็นคำกริยานี้ยังแปลได้ว่าพยายามฝ่าฟันเพื่อเอาชนะนะคะ ตัวอย่างเช่น Frank has been contending with his urge to use the drug again after months of sobriety หมายความว่าแฟรงค์พยายามจะเอาชนะความต้องการเสพยาอีกครั้ง หลังจากเลิกใช้ยามาได้หลายเดือนค่ะ อีกความหมายหนึ่งของคำว่า contend หมายถึงกล่าวว่าหรือพูดว่านะคะ ใช้ในกรณีแสดงความคิดเห็นค่ะ ตัวอย่างเช่น The chief of marketing contends that her department made little progress on the ad campaign over the weekend, so it's not a good time to ask for a big budget. หมายความว่าหัวหน้าฝ่ายการตลาดบอกว่าแผนกของเธอมีความคืบหน้าไปน้อยนิดมาก ในการผลักดันแคมเปญโฆษณาเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ ดังนั้นยังไม่ใช่จังหวะที่ดีในการของบก้อนใหญ่ค่ะ ส่วนคำคุณศัพท์ของคำว่า contend คือคำว่า contentious ซึ่งให้ความหมายว่าที่เป็นข้อถกเถียงนะคะ ตัวอย่างเช่น The dispute over which country has control over the island remains a contentious issue for the new government. หมายความว่า ข้อพิพาทที่ว่าประเทศใดมีสิทธิ์เหนือเกาะนี้ ยังคงเป็นประเด็นถกเถียงกันต่อไปในรัฐบาลชุดใหม่ค่ะ มาต่อกันที่วลีที่ว่า bone of contention ซึ่งให้ความหมายว่าเรื่องที่เป็นหัวข้อขัดแย้งนะคะ ตัวอย่างเช่น Honey, let's not make my love for shoes our bone of contention. หมายความว่าที่รักอย่าให้เรื่องความรักรองเท้าของฉันเป็นประเด็นขัดแย้งของเราสองคนเลยนะ ส่งท้ายคำในข่าววันนี้ค่ะ ด้วยคำคมจากยูเซน โบลต์นักวิ่งลมกรดชาวจาเมกาเจ้าของสถิติโอลิมปิก ซึ่งเคยกล่าวเอาไว้ว่า I really want to try soccer after I retired because I've watched football over the years and I think I could be a good contender. หมายความว่าผมอยากจะลองเล่นฟุตบอลดูบ้างหลังจากเลิกเป็นนักวิ่งแล้ว เพราะผมดูฟุตบอลมานานหลายปี และผมคิดว่าผมจะเป็นคู่แข่งที่ดีเลยล่ะ
Wow.
แม่ถ้าคุณยูเซนโบลต์ผันตัวมาเป็นนักฟุตบอลจริงๆแล้วแล้วก็ตัวประกบคงเหนื่อยน่าดูเลยนะคะ เพราะว่าวิ่งตามไม่ทันแน่ๆเลยค่ะ เอาละค่ะหมดเวลาสำหรับคำในข่าวสัปดาห์นี้แล้วนะคะ ถ้าชื่นชอบคลิปของเรา ช่วยไปกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเราได้ทุกช่องทางนะคะ และกลับมาเรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆกับคำในข่าวได้ในครั้งต่อไป วันนี้ลาไปก่อน See you later. สวัสดีค่ะ